ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาการของคนที่ครึ่งๆกลางๆหรือว่าเป็นคนที่รู้สึกว่ากำลังจะตายด้านฝ่ายวิญญาณนะครับเขาจะมีลักษณะนิสัยหรือพฤติกรรมแบบไหนธรรมวิวรณ์บทที่3ข้อที่15ถึง16นะครับเรารู้จักแนวการกระทำของเจ้าคือเจ้าไม่เย็นไม่ร้อนจะว่าเจ้าเย็นก็ไม่ได้จะว่าเจ้าร้อนก็ไม่ได้เจ้าอุ่นๆและทีนี้เนี่ยก็บอกอีกว่าเราจะคายเจ้าออกจากปากของเราที่อันตรายที่สุดของคริสเตียนเลยนะครับคือการแกล้งเฉยเมยหรือว่าเสแสร้งว่าตัวเองเนี่ยความสัมพันธ์กับพระเจ้าเรากำลังดีอยู่ ขณะที่ความจริงแล้วเนี่ยหัวใจของเราอยู่ห่างจากพระเจ้า เช่นคริสเตียนบางคนนะครับมานมัสการพระเจ้าวันอาทิตย์มาแคร์อะไรร้องไห้ holy มากๆแต่อยู่บ้าน holy shit กำลังเสแสร้งว่าความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้ายังดีอยู่ตรงคำว่าเราจะคายเจ้าออกนะครับตรงนี้เนี่ยชัดเจนเลยมันคือแสดงถึงความน่ารังเกียจมากๆและความผิดหวังของพระเจ้านะครับไม่ใช่ผิดหวังเพียงเล็กน้อยแต่ผิดหวังมากๆเพราะเราเป็นคนหน้าซื่อใจคด2โครินธ์บทที่13ข้อที่5บอกว่าจงสำรวจตัวเองดูว่าท่านทั้งหลายดำรงอยู่ในความเชื่อหรือไม่เรามาคุงมาแค่อย่างเงี้ยแต่เบื้องหลังเราซ่อนอะไรไว้บ้าง จริงไหม ทุกคนลองนึก เบื้องหลังเราซ่อนบาปอะไรไว้ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าที่เรามีจริงๆเนี่ยมันดีจริงๆหรือเปล่า อาการแรกเนี่ยถ้าเราเป็นคนที่ไม่ได้มีความหิวกระหายในพระเจ้านะครับ เราเนี่ยสามารถใช้ชีวิตแบบเป็นวันเป็นสัปดาห์ได้โดยที่เราไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ฟังผมนะครับอ่านพระคัมภีร์เนี่ยเป็นเหมือนอาหาร ถามว่าทำไมถึงเราต้องอ่านพระคัมภีร์รู้ไหม เพราะเราจะได้มีพระวจนะไปต่อสู้กับมารซาตานเวลาที่มันยิงศรอะไรบางอย่างเข้ามาในความคิดเรา ถ้าเราเป็นคนที่สามารถดำเนินชีวิตอยู่ไปได้เรื่อยๆอยู่ได้โดยอยู่ได้ทั้งสัปดาห์อย่างเช่นลองนึกภาพดูอาทิตย์ที่แล้ว จนมาถึงวันอาทิตย์เนี่ย ผมถามว่า กี่วันเนี่ยถึงเราจะอธิษฐานครั้งหนึ่งบางคน3วันอธิษฐานครั้งหนึ่งเท่ากับว่าเราไม่ได้หิวกระหายคนที่หิวกระหายก็คือคนที่ต้องกินทุกวัน สมมุติว่าวันนี้ เรามีเด็กมาคนนึงแล้วไอ้คนนี้มันดันไม่กินข้าวเลยสมมุติเจ็ดลูกพี่กูเนี่ยไม่กินข้าวเลยประมาณ5วันคิดว่าเรารู้สึกเครียดไหม และคิดว่าเขาปกติไหม
ไม่ปกติ
แต่ถ้ากินทุกวันปกติไหม
ปกติ
3วันกินครั้ง เริ่มแปลกๆถูกไหมเพราะฉะนั้นนะครับการหิวกระหายในพระเจ้าผมมันขึ้นอยู่กับว่าถ้าวันนี้เนี่ยเราสามารถดำเนินชีวิตได้โดยที่เราไม่ได้เข้าหาพระเจ้าเลย3วัน1ครั้ง3วันอธิษฐานครั้งหนึ่ง4วันอธิษฐานครั้งหนึ่งผมจะบอกว่าเราไม่ปกติ แล้วเราต้องยอมรับจริงๆว่าเราเป็นคนที่ขาดความหิวกระหายในพระเจ้านี่คือลักษณะอย่างแรกนะครับความหิวกระหายทางจิตวิญญาณเนี่ยมันเหมือนกับการที่เราต้องการอาหารแบบทางฝ่ายร่างกาย เรากินข้าวเรายังกินทุกวันเลยแต่เราดันไม่ได้เข้าหาพระเจ้าในทุกวัน เราอาจจะหิวกระหายพระเจ้านมัสการพระเจ้าร้องไห้กับพระเจ้าเริ่มแรกเนี่ย2วัน1ครั้ง จริงไหม พอผ่านไปเรื่อยๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งมันจะเป็น3วัน1ครั้งสักพักหนึ่งมันจะเป็น4วัน1ครั้งสักพักหนึ่งมันจะเป็น5วัน1ครั้ง แล้วคนบางคนงกมากกับเรื่องเวลานอน เช่นโอ้อธิษฐาน5 ทุ่มมันดึกไปอ่ะรู้สึกไม่อยากอธิษฐานหรอกวันธรรมดาพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไปเรียนนู่นนี่นั่นต้องตื่น8 โมงต้องตื่นตี 5ผมถามจริงถ้ารักพระเจ้าจริงๆอ่ะ คุณมีใจที่อยากจะตื่นก่อนเวลามาสัก1 ชั่วโมงแล้วมาหาพระเจ้าบ้างหรือเปล่า แน่นอนพระเจ้าอยู่ตรงนั้นเสมอพระองค์อยู่ตรงนั้นเสมอพระเจ้าอยู่ตรงปลายเตียงเราตื่นมาเราก็พบพระเจ้าเสมอแต่บางทีเนี่ยเราเลือกที่จะวิ่งพรวดออกไปเลยโดยที่เราไม่ได้หาอะไรพระเจ้าด้วยซ้ำ บางคนเนี่ย first impression first date แรกเนี่ยของการตื่นนอนคือโทรศัพท์ ตื่นมาปุ๊บไถฟีดกันเลยเช็ค Facebook เช็ค LINE เช็คอะไรไม่รู้ไม่เคยอรุณสวัสดิ์พระวิญญาณเลย หรือแม้บางคนเนี่ยเคยทำแต่ปัจจุบันก็ไม่ได้ทำแล้ว ผมอยากจะบอกว่าเราเป็นคนที่ใกล้จะตายฝ่ายวิญญาณเพราะเราไม่ได้หิวกระหายพระเจ้าซึ่งเป็นแม่น้ำแห่งชีวิตที่เป็นอาหารแห่งชีวิต อาเมน
เมน
เพราะฉะนั้นนะครับพฤติกรรมแบบนี้ทุกคนเริ่มเห็นภาพไหม
เห็นนะคะ
ถ้าสมมุติว่าวันนี้เนี่ยอยู่ดีๆเจษดันไม่กินข้าวเลยผมมั่นใจว่าพี่กูพี่นุ่มคงวิ่งว่อนแล้วก็รู้สึกว่ามันผิดปกติ จริงไหม
จริงค่ะ
เราก็เหมือนกันถ้าวันนี้เพื่อนของเรารวมถึงตัวเราเองลองวิเคราะห์ตัวเองถ้าเราขาดความหิวกระหายในพระเจ้าหรือทั้งวันเนี่ยเรารู้สึกว่าวันนี้เราไม่ได้อธิษฐานไม่เป็นไรเปรียบเสมือนวันนี้เราไม่ได้กินข้าวไม่เป็นไรแล้วเราไม่หิวหรอ ถ้าวันนี้เรายังไม่ได้เข้าหาพระเจ้าแล้วคำถามเราก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันคำถามก็คือแล้วเราไม่หิวเหรอ จริงไหม
จริง
ผมเนี่ยจะพยายามหาเวลาอธิษฐาน ฟังนะอธิษฐานมากอธิษฐานน้อยไม่เกี่ยวหรืออยู่ดีๆเรามาอธิษฐานล็อตนึงไปเลยวันละ10 ชั่วโมงก็เป็นเรื่องที่ดีฮะ แต่มันต้องฝึกอยู่ทุกๆวัน
เอเมน
ตอนคุณนั่งรถตอนคุณ กำลังอาบน้ำคุณก็อธิษฐานได้คุณใช้เวลากับพระเจ้าได้ บางทีผมเปิดเพลงนมัสการอาบน้ำอยู่พระเจ้ายังมาแตะผมเลย
อืม
อ้าวจริงไหม
จริง
มีใครเคย เปิดเพลงมีใครชอบเปิดเพลงนมัสการตอนอาบน้ำบ้างยกมือขึ้น แล้วเคยแบบพระเจ้าแตะบ้างสัมผัสได้อาจจะไม่ได้ร้องไห้ก็ได้แต่รู้สึกว่าพระเจ้าอยู่ตรงนั้นแล้วพระเจ้าพอพระทัยเคยไหมโฟส เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องพวกนี้มันไม่เกี่ยวว่าเราจะมีเวลาน้อยมีเวลาเยอะแต่คำถามคือคุณไม่กินเหรอ จริงไหม คนตื่นเช้ามาจะรีบไปเนี่ยมหาลัย ไปนู่นนี่นั่นนั่งรถเมล์รถบัสไปอะไรไม่รู้เนี่ย10 นาทีคุณก็กินข้าวได้ ต่อมานะครับถ้าเรามีลักษณะนิสัยของการชอบประนีประนอมกับความบาปนะครับเป็นหลักฐานชัดเจนว่าเรากำลังจะตายฝ่ายวิญญาณ โดยปกติแล้วนะครับพระเจ้าเนี่ยให้ขาของเรามาในการวิ่งหนีความบาป แต่บางทีเนี่ยเราดันพลาดที่เราเลือกที่จะไปหยอกล้อกับความบาป ตัวอย่างเช่น สมมติว่าเราเล่น IG แล้วเราดันไปเจอผู้หญิงเต้นเซ็กซี่เราดันไปเจอผู้ชาย ที่เราชอบ เราดันไปไถเราดันไปเจออะไรไม่รู้ที่เรารู้สึกว่าพระเจ้าไม่โอเคและมีโอกาสที่จะเปิดช่องให้เราไปทำบาป แต่เราเลือกที่จะไปหยอกล้อกับมันเป็นไปได้ชัดครับ ว่าเรากำลังจะตายฝ่ายวิญญาณในอีกไม่ช้า จุดเริ่มต้นก็คือหัวใจของเราออกห่างจากพระเจ้าเราเลยเริ่มไปหลงมัวอยู่ในความบาป จริงไหมบางคนบอกว่าเรื่องทางเพศอะโอ้ ผมมีอารมณ์เยอะผมต้องแต่งงานครับไม่จริงฮะการแต่งงานมันไม่ใช่ยาพิเศษที่จะทำให้คุณเลิกหื่นได้การแต่งงานมันไม่ใช่ยาพิเศษที่จะทำให้คุณเลิกไอ้นี่ได้มันไม่เกี่ยว มีคนแต่งงานบางคนเขาแต่งงานไปก็ไปมีชู้ก็มีการแต่งงานมันไม่ใช่ยาพิเศษเพราะฉะนั้นเราผิดแล้ว นี่ลักษณะนิสัยที่2ที่บอกไปนะครับก็คือถ้าเราเป็นคนที่หยอกล้อกับความบาปอยู่ตลอดเวลาเราเปิดช่องให้กับความบาปเรื่องพวกนี้นะครับก็เป็นหลักฐานได้สูงว่าเรากำลังจะตายด้านฝ่ายวิญญาณต่อมานะครับลักษณะนิสัยของคนบางคนนะครับที่ชอบพูดแบบนินทาหรือการพูดดูถูกการชอบบูลลี่คนอื่นต่อให้พูดโดยที่รู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจและหนักที่สุดเลยคือถ้าเราไม่ได้ตั้งใจที่เราจะบูลลี่ใครหรือเราไม่ได้ตั้งใจที่เราจะนินทาใครแสดงว่าลักษณะนิสัยแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติของชีวิตของเราต่อนะครับ1ยอห์นบทที่3ข้อที่9บอกผู้ที่เกิดจากพระเจ้าจะไม่ประพฤติอยู่ในบาปไม่ได้หมายความว่าคริสเตียนทุกคนจะไม่มีทางที่จะพลาดทำบาปเลย ความหมายก็คือว่าคนที่เกิดจากพระเจ้าเนี่ยจะไม่อยู่ในบาปบางทีเนี่ยเราจะไม่รู้สึกชินกับความบาปอะไรบางอย่าง เช่นถ้าสมมติว่า บางทีเนี่ยสภาพแวดล้อมของเราเนี่ยเพื่อนรอบๆตัวเป็นคนที่ชอบนินทาคนอื่นเขาชอบมานินทาเป็นพวกปากแซบมาเล่าอะไรให้เราฟังเล่าอยู่ข้างๆหูเล่าอยู่ข้างๆหูจนเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่มันไม่ปกติถ้าวันนี้น้องอยู่ในห้องเหม็นๆนะครับน้องอยู่ไปประมาณ 10-20 นาทีผมเชื่อว่า สักพักน้องก็อยู่ได้ยาวๆเลย เพราะว่าจมูกของน้องมันก็จะเสีย ต่อมานะครับลักษณะที่3นะครับทุกคนเช็คตัวเองนะ เราเนี่ยเป็นคนที่ชอบกลมกลืนกับโลก ส่วนใหญ่นะครับพวกแบบความบันเทิงของพวก TikTok พวกการดำเนินชีวิตการอะไรต่างๆจากคนที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้าหรือว่าถ้าวันนี้เราดู ซีรีส์ดูภาพยนตร์ดูอะไรเยอะไปเนี่ยแสดงได้ชัดว่าเราเป็นคนที่กลมกลืนกับโลกและเป็นไปได้สูงว่าเรากำลังจะตายด้านฝ่ายวิญญาณถ้าเกิดว่าคนที่เราไปทำงานหรือว่าคนที่อยู่โรงเรียนเนี่ยไม่สามารถแยกแยะได้ว่าเราเป็นคริสเตียน มันเป็นเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เฉื่อยชา เมื่อกี้บุ้งกี่แบ่งปันบุ้งกี่แบ่งปันดีมากบอกว่าเขาเนี่ย ถ้าได้เข้าอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งเขาจะต้องได้ไปเดินคู่กับผู้ชาย
Homecoming
แต่เขาก็บอกเขาไม่ไป อย่างเงี้ยคือเดินอยู่ในทางของพระเจ้าจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นคนแบบไหนที่ดำเนินชีวิตแล้วก็มีข้ออ้างไปเรื่อยๆนู่นเนี่ยอ๋อมันไม่เป็นไรหรอกค่ะมันเป็นวัฒนธรรมของเขาไม่เป็นไรหรอกค่ะ อ๋อไม่เป็นไรก็คนข้างนอกเขาก็วางตัวกันแบบนี้แหละค่ะนั่งใกล้กันผู้ชายผู้หญิงเป็นปกติคำถามคือคุณไม่ใช่เกลือและแสงสว่างของโลกใบนี้เหรออ๋อถ้าเกิดคุณบอกคุณแต่คุณจะทำก็ได้แต่คุณช่วยพูดกับผมหน่อยว่าคุณไม่ใช่เกลือและแสงสว่างคุณกล้าพูดไหมอ๋อหนูยังเป็นเกลือและแสงสว่างค่ะหนูยังประกาศข่าวประเสริฐอยู่ ประกาศข่าวประเสริฐใครๆก็ทำได้ครับ จริงไหม
จริง
นะครับมันไม่เกี่ยวกันอะ จริงไหม
จริง
บางคนถามผมถามจริงตอนนี้พี่ทิมเขากินเหล้าอ่ะเขาก็บอกเขาก็ประกาศข่าวประเสริฐใครๆมันก็ทำได้ ประกาศข่าวประเสริฐไม่ได้แปลว่าชีวิตเราดีหรือบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าชีวิตเราไม่ดีนะครับมันก็ไม่มีใครที่อยากจะมาเชื่อพระเจ้า ผมถามจริงคนที่ชอบอยู่กับผู้ชาย2 ต่อ 2ชอบเดินจับมือกันชอบทำอะไรก็ตามถึงแม้บอกว่าเอ้ยไม่ได้คิดอะไร แต่คำถามก็คือว่าเราประกาศข่าวประเสริฐแล้วเขาอยากจะเชื่อไหมอ่ะ
ไม่อยาก
สมมุติบอกว่าไปประกาศข่าวประเสริฐคนนึงแล้วเขาบอกว่าอ๋อแล้วพระเจ้าของเธอดียังไงเหรอก็เห็นเธอก็เป็นเหมือนคนอื่นๆอ่ะ นั่นแหละนะครับต่อมานะครับถามว่าทำไมถึงฟังเพลงทางโลกไม่ได้ฟังผมดีๆนะครับพระคัมภีร์บอกว่าเราจะปฏิบัตินายสองคนไม่ได้ คือมันไม่ได้หมายความว่าเราแบบแอนตี้ขนาดไม่ต้องฟังเพลงทางโลกเลยแต่ความหมายก็คือว่าเราฟังเพลงทางโลก มักเรามีลักษณะนิสัยของการฟังเพื่อเป็นที่พึ่งทางใจมากกว่าเพลงนมัสการหรือเปล่าอย่างเช่นบางคนเศร้าปุ๊บไปฟังเพลงทางโลกแทนที่เศร้าปุ๊บจะไปฟังเพลงนมัสการผมเนี่ยเศร้าปุ๊บผมไปฟังเพลงนมัสการผมท้อผมไปฟังเพลงนมัสการแต่บางคนเศร้าปุ๊บไปฟังเพลงทางโลกบางคนเศร้าปุ๊บไปดูหนังบางคนเศร้าปุ๊บไปทำอะไรก็ไม่รู้ที่เกี่ยวกับทางโลกที่ไม่ได้มีพระเจ้าเลยแสดงให้เห็นได้ชัดว่าลักษณะนิสัยหรือพฤติกรรมพวกนี้นะครับมันกำลังเป็นตัวที่บอกว่าพระเจ้าไม่ได้เป็นพระเจ้าของเราจริงๆแล้วคุณตายฝ่ายวิญญาณไปแล้วเรียบร้อย พระเจ้าต้องเป็นที่พึ่งของเราในทุกความรู้สึกของเราไม่ใช่เพลงทางโลก คนที่เศร้าเศร้าปุ๊บไปฟังเพลงทางโลกเศร้าปุ๊บไปฟังเพลง วันนี้คุณฟังเพลงทางโลกบ่อยแค่ไหนอ่ะผมถามจริงกับเพลงนมัสการต่อมานะครับการดำเนินชีวิตโดยปราศจากการอธิษฐาน การอธิษฐานเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นเหมือนปุ่มฉุกเฉินที่เราจะกดอยู่ทุกเมื่อเวลาที่เรามีปัญหาฟังผมนะครับบางคนเนี่ยเลือกที่จะอธิษฐานโดยเป็นศาสนกิจหรือศาสนา ผมเนี่ยบางทีเนี่ยผมไม่ได้อธิษฐาน5 ทุ่มแต่ผมไปอธิษฐานตี 1ตี 2บางที 11 โมงผมก็อธิษฐานการอธิษฐานในวันนี้นะครับเป็นกำลังของวันพรุ่งนี้การอธิษฐานในชั่วโมงนี้เป็นกำลังของชั่วโมงในเป็นกำลังของชั่วโมงข้างหน้า ทุกสิ่งที่เราทำในวันนี้มันจะส่งผลถึงอนาคตทั้งหมดถ้าพรุ่งนี้คุณไม่อยากล้มลงในความบาปวันนี้คุณต้องอธิษฐาน
แม่
เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราดำเนินชีวิตโดยการที่เราไม่อธิษฐานเราอยู่เรื่อยๆอยู่แบบปกติ ภาษาพระวิญญาณไม่ได้พูดเลย เราอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมว่าวันหนึ่งอ่ะ ไม่ช้าก็เร็วคุณได้ล้มลงแน่นอนส่วนคนที่ไม่อธิษฐานปุ๊บมาเข้าห้องอธิษฐานปุ๊บหลับเลย เป็นเหมือนกับการคุยกับพระเจ้า ฮัลโหลพระเจ้าลูกขออันนี้ ขออะไรลูกขอมาเลย ไปแล้ว พระวิญญาณทุกครั้งที่เราอธิษฐานภาษาพระวิญญาณพระวิญญาณกำลังพูดแทนเราโชลาบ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 า พระเจ้าขอให้พรุ่งนี้ผม แล้วพระเจ้าก็ยืน และไอ้นั่นก็ค่อยๆร่วงลงไปเรื่อยๆ เราต้องเป็นคนที่เครื่องติดอยู่ตลอดเวลาแม้น ผมนะครับเปรียบเทียบว่าการอธิษฐานเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับการหายใจเลย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่อธิษฐานนะครับฟังผมนะมันไม่มีอะไรที่มันเป็นตัวยึดกำแพงเมืองไว้ เรามีปากเราก็อธิษฐานไปเถอะ คุณจะอาบน้ำคุณจะเดินไปไหนเดินไปหน้าเซเว่นสั่งเซเว่นจะทำอะไรคุณอธิษฐานไปเถอะมันไม่เป็นไรหรอก ทุกครั้งที่เราอธิษฐานนะมันมักจะปลดปล่อยอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้เสมอ ใครจะไปรู้กันที่ระดาได้มา ทำแซนด์วิชตรงนี้เนี่ยเบื้องหลังเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะการที่ระดาอธิษฐานภาษาพระวิญญาณและพระวิญญาณขอแทนระดาก็ได้ ทุกครั้งที่เราอธิษฐานภาษาพระวิญญาณมันมีการปลดปล่อยมันมีอะไรบางอย่างอยู่เสมอ บางทีพระวิญญาณอาจจะขอแทนเขาก็ได้แต่บางคนเป็นพวกที่ เชื่อ พระวิญญาณยังไม่ได้ขอเลย ไปแล้ว จริงไหม
จริง
อาเมน
อาเมน
ลองถ้าเราอธิษฐานต่อให้นะวันละ1ชั่วโมงอธิษฐานไปเรื่อยๆเชื่อบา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 วันละ1ชั่วโมงวันละ1ชั่วโมงวันละ1ชั่วโมงคุณลองทำดูผมมั่นใจว่าชีวิตเราจะดีขึ้น 100% จากคนขี้อิจฉาเราจะไม่ขี้อิจฉา เพราะพระวิญญาณอยู่กับเรา การที่เราอธิษฐานภาษาพระวิญญาณเหมือนกับการที่เราชวนพระวิญญาณไปเตะบอล เพราะอะไรเพราะเราได้ทำอะไรคู่กับพระวิญญาณจริงๆ การเชื่อฟังก็อีกเรื่องหนึ่ง โอเค
โอเค
ในพระคัมภีร์นะครับลูกาบทที่18ข้อที่1บอกว่าเราควรจะอธิษฐานอยู่เสมอและไม่อ่อนละอาใจ อาเมน
อาเมน
ต่อมานะครับลักษณะนี้นะครับค่อนข้างอันตรายคือการที่เราพอใจกับการที่เราไม่เกิดผลแบบไม่เกิดผลฝ่ายวิญญาณฟังผมนะครับผมเคยพูดอยู่เสมอว่าคนที่เลิกพัฒนาตัวเองก็คือคนที่ถอยหลังฝ่ายวิญญาณ คนบางคนอาจจะดูเหมือนกำลังพัฒนาอยู่แต่ว่าเรากลับรู้สึกพอใจแล้วฉันมีตำแหน่งผู้นำนมัสการฉันขึ้นมาเป็นผู้นำนมัสการได้ฉันพอใจแล้ววันนี้ฉันก็เลิกบาปเรื่องนี้ได้แล้วแต่ฉันพอใจแล้ว คุณเลิกบาปเรื่องหนังโป๊ได้แต่คุณไม่พยายามเลิกเรื่องการนินทา คุณเลิกบาปอะไรบางอย่างได้แต่คุณไม่ยอมเลิกเรื่องบางเรื่อง เพราะคุณยึดติดอยู่กับอะไรบางอย่างอยู่ในอดีต เราก็เลยรู้สึกว่ามันก็เลยชิวๆวันนี้ผมอธิษฐานภาษาพระวิญญาณผมมาเคาะประตูได้ทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์ขอมาสายหน่อยละกัน การพอใจกับเรื่องพวกนี้นะครับหรือการไม่มีแรงผลักดันในการที่ รับใช้หรือการทำอะไรบางอย่างนะครับส่งผลได้ชัดว่าเรามีโอกาสที่เราจะตายฝ่ายวิญญาณค่อนข้างสูง ยอห์นบทที่15ข้อที่8นะครับพระบิดาของเราได้รับพระเกียรติเพราะเหตุนี้เมื่อพวกท่านเกิดผลมากและเป็นสาวกของเรา
Amen.
คำว่าเกิดผลมากตรงนี้นะครับบางทีเนี่ยมันอาจจะหมายถึงการที่ เราจะรู้เลยว่าชีวิตของแต่ละคนเกิดผลไม่เกิดผลจริงไหมบางคนน่ะเกิดผลนิดหน่อยแล้วก็อยู่ที่เดิม บางคนเกิดผลมาก อย่างมุกี้ก็ไปอเมริกาก็เกิดผลมากไม่ได้หมายความว่าคนอยู่ไทยไม่ได้เกิดผลมากบางทีเราก็อยู่ในแต่ละที่ที่พระเจ้าเรียกแต่บางคนเกิดผลนิดนึง แล้วก็ขออยู่แบบผลแบบนี้แหละไปเรื่อยๆการหยุดนิ่งเท่ากับคุณกำลังถอยหลังฝ่ายวิญญาณ ต่อมานะครับถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่สูญเสียความรักครั้งแรกนะครับ จำได้ไหมครับว่าครั้งแรกที่พระเจ้าช่วยเราคือตอนไหนลองนึกดูครั้งแรกที่เราสัมผัสความรักของพระเจ้าคือวันไหนครั้งแรกที่เราสัมผัสความรักพระเจ้าครั้งแรกที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานเราครั้งแรกที่เราร้องไห้กับพระเจ้าครั้งแรกเราร้องไห้กับพระเจ้าเพราะอะไร และครั้งแรกที่พระเจ้าช่วยเราคือตอนไหนและพระเจ้าช่วยเราเพราะอะไรมีใครจำแบบนี้ได้บ้างฟังผมนะครับถ้าเราเป็นคนที่หลงลืมรักแรกของเรากับพระเจ้าเราลืมรักแรกของเรานะครับ ผมมั่นใจว่า เราก็ใกล้จะตายฝ่ายวิญญาณแล้ว พี่จำได้ว่าครั้งแรกที่พระเจ้าแตะพี่ก็คือตอนที่พี่ ไม่มีเงินและพี่หิวข้าวมากพี่ก็เลยอธิษฐานพระเจ้าขอให้ผมได้กินข้าวขอให้ผมได้กินข้าวขอให้ผมได้กินข้าวสุดท้ายก็มีคนโอนเงินมาให้แล้ววันนั้นพี่รู้เลยพระเจ้ามีจริงมันอาจจะเป็นแค่60 บาท แต่พี่รู้เลยว่าพระเจ้ารักพี่
อืม
หลังจากนั้นพี่ก็เลยมาร้องไห้มาแสวงหาพระเจ้าอยู่ตลอด
อืม
เราต้องนึกจริงๆว่าครั้งแรกของเรากับพระเจ้าเนี่ยคือตอนไหนและวันไหนอีกข้อสุดท้ายนะครับคือคนที่รู้สึกว่าสบายใจกับการที่เราปฏิบัติพระเจ้าแค่ครึ่งหนึ่ง บางทีเนี่ยเราอาจจะยอมรับว่าพระเยซูเนี่ยเป็นพระเจ้าของเราพระเจ้าเป็นพระเจ้าของเรา พระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราเราก็มั่นใจว่าเราจะติดตามพระเจ้าแต่เราเลือกที่จะทำอะไรบางอย่างแค่ครึ่งหนึ่งหรือเป็นคนที่ทำอะไรครึ่งๆกลางๆเราตื่นขึ้นมาใช่ไหมเราอาจจะเล่นโทรศัพท์วันนี้เราจะถ่ายฟีดได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมง แต่เราไม่ยอมสละเวลาสัก15 นาทีของเราในการไปอธิษฐานหรือไปนมัสการ มีใครในที่นี้บ้างครับเวลาอธิษฐานหรืออธิษฐานส่วนตัวที่บ้านทีไรสักพักหนึ่งเราก็จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นเสมอ เชลบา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 ตึดึง ก็เชลบาบาปากอาจจะอธิษฐานอยู่แต่เราก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมามีไหม เชลบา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 แล้วก็อยู่ดีเผลอใส่ฟีดเองโดยที่ไม่รู้ตัวพอเริ่มรู้ตัวก็เริ่มวางมือถือลง ความหมายของพระเจ้านะครับพระคัมภีร์พระเจ้าเนี่ยต้องการที่จะให้เราปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเพียงองค์เดียว พระเจ้าไม่ได้ต้องการให้เราเป็นคนที่ครึ่งครึ่งกลางๆเป็นคนดีแค่ในโบสถ์แต่เป็นคนที่แรดอยู่ข้างนอก บางคนในโบสถ์โอ้ดีมากเลยร้องเพลงนมัสการนู่นนี่นั่นแต่พอออกไปข้างนอกนะโอ้โห ไปอ่อยผู้ชายข้างนอกไปนู่นนี่นั่นเราเป็นแค่คนที่รักพระเจ้าในวันอาทิตย์
อืม
เราเป็นคนที่ยอมปฏิบัติรับใช้พระเจ้าแค่ครึ่งหนึ่ง เราเป็นคนที่ยอมเป็นลูกพระเจ้าแค่ครึ่งเดียว
อืม
ลูกาบทที่9ข้อที่23นะครับถ้าใครจะต้องติดตามเราให้คนนั้นปฏิเสธตนเองและรับกางเขนของตนแบกในทุกวันรับกางเขนในที่นี้นะครับคือคุณต้องแบกคุณต้องเป็นเกลือและแสงสว่างคือคุณต้องยืนหยัดเพื่อพระเจ้าอะไรบางอย่าง
อืม
คนบางคนไปที่โรงเรียน ไปที่อะไรต่างๆบางทีเราไม่ได้แบกกางเขนเลย ไปที่โรงเรียนไปก็พูดคำหยาบกับเพื่อนด่า ไอ อวัยวะเพศชายบ้างไปด่าไอเฮียไอแอนิมอลบ้างไปด่ามั่วหมดเลย พอมาอยู่วันอาทิตย์นะ ขอทรงให้ข้านอนลงอยู่ในพระหัตถ์ผู้ทรงพระคุณร้องเพลงนมัสการพระเจ้าร้องไห้ผมงงเลยคนแบบนี้ร้องไห้ได้ด้วย <laughs> จริงไหม
จริง
นะครับเราเป็นคนน่าซื่อใจคด ล่าสุดที่เราทำคลิปออกไปก็คือคลิปที่บอกว่า อะไรนะแต่งตัวโป๊อ่ะ ผมก็ไปอ่านคอมเมนต์มีหลายคนกลับใจ ส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่น ผมก็เลยคิดว่าทิศทางโอกาสสูงที่เราจะน่าจะจัดรอบนมัสการสำหรับวัยรุ่นแล้วถามว่าผมจะเทศเรื่องแบบนี้ไหมผมเทศแน่นอน ฟังผมนะครับคริสเตียนที่ครึ่งครึ่งกลางๆเป็นคนที่กึ่งร้อนกึ่งเย็น สุดท้ายนะครับ ลงนรกเหมือนกันหมดเป็นตายเท่ากันหมด
อืม
ส่วนใหญ่คนที่ชอบหลอกลวงตัวเองว่าความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้านั้นเป็นความสัมพันธ์ที่ดีก็คือเราเป็นคนตาบอด
อืม
คนที่ชอบมีข้ออ้างเหมือนเมื่อกี้ที่เราเทศนาเมื่อวานนี้ที่เราเทศนาคนส่วนใหญ่ที่ชอบมีข้ออ้างอย่างเช่น ที่บอกว่าแต่งตัวโป๊อ่ะ อยู่ดีก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าพระคัมภีร์บอกแบบนี้เหรอคะหรือว่าตีความตามใจฉันผมก็เลยถามไปพี่แต่งตัวโป๊เหรอครับ
อืม
คนที่เขามีข้ออ้างคนที่เขามีเรื่องอะไรบางอย่างมันเห็นได้ชัดว่าเขาตั้งใจที่เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะเปลี่ยน
อืม
จริงไหม อย่างแรกนะครับถ้าเรามีความรู้สึกแบบดังกล่าวนะครับก็ให้เรากลับใจใหม่
อืม
แต่การกลับใจเนี่ยบางทีเนี่ยเรากลับใจแต่ปากกลับใจแต่ปกติแต่เราไม่ได้กลับใจจริงๆการกลับใจใหม่คือคุณต้องยอมรับจริงๆว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้เรื่องเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดออกมาพูดในความบาปที่เราพลาดไปทำพูดในความบาปที่เราประนีประนอมเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดออกมานะครับแปลว่าเรายอมรับมันแล้วเรียบร้อยว่าเราผิดเรื่องนี้
อืม
แล้วมันจะนำมาซึ่งการกลับใจใหม่
แม่
บางคนบอกโอ้ผมกลับใจแล้วครับพี่ แล้วสักพักนึงก็กลับไปทำอีกผมกลับใจแล้วครับสักพักก็ไปกลับไปทำอีกผมกลับใจแล้วครับก็กลับไปทำอีกความจริงเราไม่ได้กลับใจจริงๆการกลับใจจริงๆคือเราต้องยอมรับว่าเราทำผิดพลาด
อืม
โอเค
โอเค
ถ้าเรากลับใจจริงๆนะครับเราต้องหยุดหาเหตุผลอะไรบางอย่างเพื่อเข้าข้างหรือว่าปกป้องพฤติกรรมแบบนี้คุณกำลังเอาเหตุผลอะไรบางอย่างมาเพื่อปกป้องพฤติกรรมของคุณที่มันไม่เหมาะสม
อืม
ทุกคนเห็นภาพไหม
เห็นภาพ
จริงไหม
จริง
บางทีบอกว่าโอ้มันตื่นเช้าเกินหนูไม่อยากตื่นมาอธิษฐานแล้วค่ะมันเช้าเกินหนูต้องนั่งรถไปเรียนตอน8 โมงตอน7 โมงต้องตื่น6 โมง คุณก็กำลังหาอะไรบางอย่างเพื่อมาปกป้องพฤติกรรมบางอย่างของคุณเพื่อให้คุณได้รับผลประโยชน์อะไรมากขึ้นแค่นั้นเอง
อืม
ต่อมานะครับผมอยากให้น้องเนี่ยแสวงหาพระเจ้าในทุกวันแน่นอนการอ่านพระคัมภีร์การอธิษฐานเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ แล้วก็ ฟังผมนะความหิวกระหายเนี่ย ถ้าทางโลกเนี่ยเรารอไปเรื่อยๆเราก็จะหิวเองถูกไหม นั่นถ้าวันนี้เราไม่ได้กินข้าวจนตื่นไปพรุ่งนี้จนบ่ายโมงแน่นอนเราหิวเองความหิวกระหายทางโลกคือเรานั่งอยู่เฉยๆแล้วมันก็หิว แต่ความหิวกระหายทางฝ่ายวิญญาณมันไม่ใช่ว่ามันนั่งอยู่เฉยๆแล้วมันจะกลับมาหิวอีกมันไม่มีทาง ถ้าวันนี้เราเป็นคนที่เลิกหิวกระหายทางฝ่ายวิญญาณไปแล้วเราอิ่มจากทางโลกเพราะมันเข้ามาอยู่เรื่อยๆแล้วเราจะกลับมาหิวฝ่ายวิญญาณได้ยังไงคือเราต้องเริ่มที่จะลงมือทำก่อนแล้วความหิวมันจะมาเอง
Amen.
เราต้องเริ่มอธิษฐานภาษาพระวิญญาณแบบดังๆให้พระวิญญาณขยับลิ้นเราเปลี่ยนเวลาทุกๆ5 ทุ่มแทนที่จาก5 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนจะเป็นเวลาที่พระวิญญาณจะมาพัฒนาความสัมพันธ์ของเราจะมาขอแทนเราใครจะไปรู้ทุกครั้งที่เราอธิษฐานเชราบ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 าพระเจ้าอาจจะปลดหนี้อะไรบางอย่างให้กับเราแล้วอีก2 วันข้างหน้าแต่เราวันนี้ที่เรายังไม่ได้การปลดปล่อยหรือเรายังไม่ได้ธุรกิจใหม่เรายังไม่ได้ลูกค้าเรายังไม่ได้อะไรบางอย่างเพราะว่าเราไม่ได้อธิษฐานจนจบด้วยซ้ำ จริงไหม
จริง
เราต้องเริ่มลงมือทำก่อนลงมือทำก่อนแล้วพระวิญญาณจะส่งความหิวมาให้เราเอง
Amen.
แล้วพระเจ้าจะส่งความหิวกระหายมาให้เราเอง
Amen.
ตอนที่ผมเริ่มพูดภาษาพระวิญญาณผมก็ต้องเอาชนะความง่วงโดยการที่ผมขอพระเจ้าพูดแล้วผมก็พูดดังๆพูดดังๆพูดดังๆจนรู้ตัวอีกทีหนึ่งก็มาถึงวันนี้แล้ว เราต้องเริ่มได้ด้วยตัวเองก่อน ผมขอท้านะผมรู้สึกเลยว่าพระเจ้าบอกผมว่า วันนี้ถ้าพรุ่งนี้น้องกล้าที่จะตื่นเช้าขึ้นอีกสักชั่วโมงหนึ่งตื่นเช้าขึ้นเสร็จไม่ได้อธิษฐานอยู่ที่เตียงแน่นอนอธิษฐานอยู่ที่เตียงก็ได้แต่ว่าเตียงมันเป็นตัวขี้เกียจที่ทำให้เราล้มลงไปนอน ตื่นเช้าปุ๊บลุกขึ้นไปแปรงฟันและตั้งใจว่าวันนี้จะมาพบพระเจ้าแล้วก็ขอเวลาสัก30 นาทีเปิดเพลงนมัสการเอาการทรงสถิตไปร้องไห้กับพระเจ้าไปหัวเราะกับพระเจ้าแล้วทั้งวันนั้นเราจะเต็มไปด้วยการปกคลุมฝ่ายวิญญาณ
Amen.
โอเคเราจะไม่ได้เป็นคนขี้โมโหอีกต่อไปเราพร้อมที่จะเจอทุกเรื่องเพราะพระเจ้าอยู่กับเราตั้งแต่เริ่มวัน บางคนพลาดตรงที่มาอธิษฐานตั้งแต่ท้ายวันส่วนใหญ่อธิษฐานท้ายวันมักเต็มไปด้วยอะไรรู้ไหมครับสารภาพบาป แต่การอธิษฐานในตอนเช้าเริ่มต้นมาจากการขอการปกคลุมฝ่ายวิญญาณ ขอความจอยของพระเจ้าอยู่ขอความรักของพระเจ้าอยู่ที่ตัวเรา โอเคพรุ่งนี้ใครจะเริ่มตื่นเช้าขึ้นสัก1 ชั่วโมง บ้างยกมือขึ้นให้ดูหน่อย โอเคดีผมให้ตัวเองหน่อยเยี่ยมมาก โอเคสุดท้ายแล้วนะครับแน่นอนว่าทุกคนในที่นี้รับใช้กันหมดแล้ว จริงไหมเป็นคนที่รับใช้พระเจ้าถ้าเรามีส่วนร่วมในคริสตจักรแล้วประกาศข่าวประเสริฐบ่อยๆไปพันธกิจหรือว่ารับใช้การรับใช้พวกนี้เนี่ยมักจะเป็นเชื้อเพลิงในการที่เติมไฟให้เรากับพระเจ้าแล้วก็สุดท้ายนะครับถ้าเราอยู่ท่ามกลางคนที่มีไฟเนี่ยใช้เวลากับคนที่มีไฟของพระเจ้าเราจะสัมผัสได้ว่าคนไหนมีไฟของพระเจ้ามันจะมี passion ที่มันแปลกๆมันจะมี passion ที่มันไม่เหนื่อย ในวันนี้ผมก็พูดได้ว่าใครมีไฟของพระเจ้าบ้าง แต่ว่าไม่อยากพูดเดี๋ยวบางคนน้อยใจ แต่ความหมายก็คือว่าถ้าเราอยู่ใกล้กับคนพวกนี้เนี่ยพระคัมภีร์บอกว่าอยู่กับคนนิสัยไม่ดี ก็ทำให้นิสัยดีเสื่อมเสียแต่ผมมั่นใจว่าถ้าอยู่กับคนที่นิสัยดีอยู่กับคนที่มีไฟไฟในตัวเขาก็จะมาจุดถูกจุดในตัวเราด้วย
Amen.